ท่านแรก เชิญคุณ Parit Wacharasindhu ครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพครับ Parit Wacharasindhu ในฐานะกรรมาธิการผู้ขอสงวนความเห็นครับ ท่านประธานครับ จะขออนุญาตอภิปรายในส่วนของมาตรา สามสิบเอ็ด นะครับนั่นคืองบประมาณของศาลหรือว่าสถาบันตุลาการ ต้องเรียนท่านประธานครับว่าประเทศเรานั้นจะก้าวกระโดดไปไม่ได้ครับหากยังคงถูกฉุดรั้งด้วยปัญหาระบบอุปถัมภ์ที่จัดสรรโอกาสและก็และก็ทรัพยากรในประเทศเราบนพื้นฐานของว่าคุณรู้จักใครหรือว่า know who มากกว่าว่าคุณรู้อะไรหรือว่า know how นะครับ ที่ผ่านมาครับเราจะเห็นว่าหลักสูตรการฝึกอบรมของหน่วยงานรัฐหลายหลักสูตรมากครับตัวย่อต่างๆนานานั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างว่ามีความสุ่มเสี่ยงที่จะไปก่อให้เกิดปัญหาเรื่องระบบอุปถัมภ์มากขึ้นไปกว่าเดิม เนื่องจากหลักสูตรส่วนใหญ่ครับมักจะมีผู้เข้าร่วมเรียนที่มาจากองค์กรครับที่ควรจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบกันและกันอย่างเช่นมีทั้งนักการเมืองและก็ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมาเรียนร่วมกันเป็นต้นหรือมีผู้เข้าเรียนครับจากองค์กรที่เสี่ยงจะเอื้อประโยชน์ให้กับกันและกันอย่างเช่นบริษัทผู้รับเหมากับหน่วยงานรัฐที่เป็นเจ้าของโครงการเป็นต้น หนึ่งในหลักสูตรที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นนี้ครับมีชื่อว่าหลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงหรือว่าตัวย่อบยสของศาลยุติธรรมครับที่ปีนี้มีการขอรับงบประมาณอยู่ที่ สิบหก ล้านบาท ท่านประธานครับเหตุผลที่ผมจำเป็นต้องสงวนความเห็นและลุกขึ้นมาอภิปรายทักท้วงการจัดสรรงบประมาณตรงนี้และก็หลักสูตรบยสนี้ครับก็มีเหตุผลอยู่สองประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งครับคือผมเห็นว่าสถาบันตุลาการนั้นเป็นองค์กรที่ประชาชนคาดหวังครับให้ทำหน้าที่อย่างเที่ยงตรงอย่างอิสระอย่างปราศจากอคติ แน่นอนครับการที่ผู้เรียนที่เป็นผู้พิพากษาจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้เรียนที่เป็นบุคคลภายนอกไปทานข้าวกันไปดื่มไวน์กันมันไม่ได้เป็นความผิดในตัวมันเองครับ แต่ความเสี่ยงมันจะเกิดขึ้นทันทีครับหากผู้เรียนที่เป็นบุคคลภายนอกนั้นในอนาคตกลายมาเป็นคู่ความในคดีที่ผู้พิพากษาที่เรียนร่วมกันนั้นไปปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้พิพากษาสำหรับคดีดังกล่าว ส่วนประการที่สองครับท่านประธานคือผมเห็นว่าสถาบันตุลาการนั้นเป็นองค์กรที่จำเป็นครับที่ต้องคำนึงถึงภาพลักษณ์ของตนเองในสายตาสังคม ดังประโยคดังนะครับที่กล่าวไว้ว่า justice must not only be done but must also be seen to be done หรือแปลเป็นภาษาไทยครับคือความยุติธรรมไม่เพียงแต่ต้องเกิดขึ้นแต่ต้องเป็นที่ประจักษ์ด้วยเช่นกัน ดังนั้นครับท่านประธานความเชื่อมั่นของประชาชนต่อกระบวนการยุติธรรมมันจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพียงแค่ว่าผู้พิพากษานั้นแท้จริงแล้วปฏิบัติหน้าที่อย่างเที่ยงตรงและเที่ยงธรรมหรือไม่ แต่มันยังขึ้นอยู่กับว่าประชาชนนั้นเชื่อมั่นหรือว่าผู้พิพากษาผู้พิพากษานั้นถูกมองว่าปฏิบัติหน้าที่อย่างเที่ยงตรงและเที่ยงธรรมหรือไม่ ซึ่งหากภาพลักษณ์ดังกล่าวครับหรือหากมุมมองดังกล่าวจะถูกกระทบจากหลักสูตรเหล่านี้ ก็ย่อมทำให้ความเชื่อมั่นของประชาชนต่อกระบวนการยุติธรรมนั้นถูกกระทบตามไปด้วย จากนั้นครับท่านประธานผมเลยเห็นว่าหากประโยชน์ที่ผู้ร่วมเรียนและสังคมจะได้รับจากหลักสูตรเหล่านี้เป็นประโยชน์ที่วัดผลได้ยากหรือไม่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับความเสี่ยงต่อความเป็นอิสระและภาพลักษณ์ความเป็นอิสระของผู้พิพากษาซึ่งอาจจะเกิดจากกิจกรรมระหว่างผู้เรียนที่เกินเลยการควบคุมของผู้จัดหลักสูตรผมได้เห็นว่าครับการเดินหน้าหลักสูตรเช่นนี้อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ได้ไม่คุ้มเสีย ท่านประธานครับความจริงปัญหานี้ที่ผมได้อภิปรายมาไม่ได้เป็นปัญหาที่ถูกตั้งคำถามจากคนภายนอกสถาบันตุลาการอย่างผมเพียงเท่านั้นครับแต่ยังเป็นปัญหาที่ผู้พิพากษาบางส่วนเองก็มีความกังวลเช่นกัน เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเราจะเห็นว่ามีผู้พิพากษาศาลฎีกาสองคนครับได้ทำหนังสือถึงประธานศาลฎีกาครับเพื่อเรียกร้องให้มีการยกเลิกหลักสูตรบยสของศาลยุติธรรมรวมถึงเรียกร้องให้มีการกำหนดไม่ให้ผู้พิพากษานั้นเข้าร่วมอบรมหลักสูตรของหน่วยงานอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันและหากขยับมา ที่เดือนพฤษภาคมครับถึงมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะเห็นว่ามีการทำแบบสำรวจครับของผู้พิพากษามีผู้มาตอบแบบสอบถามอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า คนครับผลปรากฏว่าครับ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบครับเห็นว่าหลักสูตรบยสนั้นกระทบต่อความน่าเชื่อถือของผู้พิพากษาและ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบครับเห็นว่าสมควรที่จะยกเลิกหลักสูตรบยส แต่นั้นครับท่านประธานวันนี้ผมเลยอยากจะเสนอครับให้สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ปรับลดงบประมาณในส่วนของหลักสูตรบยสโดยมีสองแนวทางที่อยากให้เพื่อนสมาชิกนั้นพิจารณาครับ แนวทางหรือทางเลือกที่หนึ่งครับคือการตัดงบประมาณออกทั้งหมดเลยก็คือทั้ง สิบหก ล้านบาทนะครับเพื่อนำไปสู่การยกเลิกหลักสูตรบยสในปีนี้ ส่วนแนวทางหรือทางเลือกที่สองครับคือหากเพื่อนสมาชิกท่านใดอาจจะยังเห็นถึงความจำเป็นในการมีอยู่ของหลักสูตรบยสต่อผมก็ขอเสนอครับให้เพื่อนสมาชิกเหล่านั้นครับพิจารณาปรับลดงบประมาณของหลักสูตรบยสออกบางส่วนเพื่อให้ศาลยุติธรรมนั้นปรับรูปแบบของหลักสูตรบยสให้เป็นรูปแบบที่ทั้งใช้งบประมาณน้อยลงและไปลดความเสี่ยงต่อความเป็นอิสระของผู้พิพากษาให้เหลือน้อยที่สุด ยกตัวอย่างครับตัวอย่างที่หนึ่งครับอาจจะมีการปรับรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนครับให้เปลี่ยนมาเป็นการจัดการเรียนการสอนออนไลน์มากขึ้นเพื่อลดกิจกรรมสันทนาการระหว่างผู้ร่วมเรียนหรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนครับจากหลักสูตรที่รับผู้เข้าเรียนเป็นรุ่นๆมาเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เปลี่ยนหัวข้อและผู้เข้าร่วมเป็นครั้งๆตามความเหมาะสมเป็นต้น ตัวอย่างที่สองครับอาจจะเป็นการปรับเรื่องขององค์ประกอบของผู้เรียนแยกชัดเจนระหว่างกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผู้ร่วมเรียนนั้นเป็นผู้พิพากษาจากภายในองค์กรกับกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผู้ร่วมเรียนนั้นเป็นบุคคลภายนอก ตัวอย่างที่สามครับคือการเพิ่มความโปร่งใสเกี่ยวกับประโยชน์ที่สังคมจะได้รับจากหลักสูตรนี้ สิ่งหนึ่งที่ทำได้ง่ายๆครับคือการเผยแพร่ตัวคลิปการสอนจากหลักสูตรบยสตรงนี้และตัวอย่างที่สี่ครับตัวอย่างสุดท้ายครับคือการลดความเสี่ยงต่อความเป็นอิสระของผู้พิพากษาหลังจากที่ได้เรียนหลักสูตรนี้จบไปอย่างเช่นครับการจัดเก็บฐานข้อมูลผู้เรียนครับเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้พิพากษาคนใดนั้นต้องมาปฏิบัติหน้าที่ในคดีความที่เกี่ยวข้องกับคนที่เคยเรียนร่วมกันในหลักสูตรนี้ ท่านประธานครับผมเข้าใจดีนะครับว่านอกเหนือจากหลักสูตรบยสนั้นประเทศเราก็ยังมีอีกหลายหลักสูตรตัวย่อต่างๆของหน่วยงานอื่นครับที่ก็มีปัญหาในลักษณะเดียวกัน ตัวผมเองครับ ก็เรียนตามตรงว่าก็มีจุดยืนเดียวกันต่อหลักสูตรดังกล่าวของหน่วยงานอื่นเช่นกัน แต่ในเมื่อหลักสูตรบยสครับเป็นหลักสูตรที่ผมเองเคยได้มีโอกาสหารือกับทางผู้บริหารหลักสูตรโดยตรงไม่ว่าจะในคณะกรรมาธิการงบประมาณหรือในคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและในเมื่อหลักสูตรนี้ครับก็เป็นหลักสูตรที่มีความชัดเจนว่ามีการเรียกร้องจากภายในองค์กรให้มีการยกเลิกหรือว่าทบทวนหลักสูตรดังกล่าวผมก็เลยมีความหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าหากศาลยุติธรรมจะลุกขึ้นมาเป็นผู้นำ ในการแก้ไข ปัญหาเรื่องของระบบอุปถัมภ์ในประเทศไทยโดยการยกเลิกหรือทบทวนหลักสูตรดังกล่าว ผมเชื่อครับว่าความกล้าหาญของผู้บริหารศาลยุติธรรมนั้นจะได้รับความชื่นชมจากหลายภาคส่วนในสังคมและผมเชื่อเช่นกันครับว่าความกล้าหาญดังกล่าวนั้นจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้บริหารของหน่วยงานอื่นที่มีการจัดหลักสูตรในลักษณะคล้ายๆกันเดินตามความกล้าหาญของศาลยุติธรรมเช่นกันครับ ขอบคุณครับท่านประธาน